ตัวคือบักมืออาทิตย์ที่แล้วเลยเสือ
นี่
บักอาทิตย์ที่แล้วมันชื่อตีนเสือ
นี่
พยาบาลอยากใส่หน้ามันอยู่
นี่
นี่ครับเซียนเติ้ลครับ
ดู
นี่นะครับการตกเบ็ดนะครับ วงสวิงเราต้องได้นะครับเนี่ย
อย่าดับแนว
นี่ครับสูตรเหยื่อดับแนวของเซียนเติ้ลครับแตกกระจายครับ
นี่เป็นการอ่อยเหยื่อนะครับ
แตกกระจายครับ ตอนนี้
เรา
ดึงแต่ปัดยื้อเอา
สูตร สูตรนี้ครับแตกกระจายครับ สูตรแตกกระจาย
แวงแวงสามรอบเตะอยู่สอง
นี่ครับ สูตรเหยื่อ สูตรเหยื่อของเซียนเติ้ล
อันนี้เป็นการอ่อยเหยื่อเพื่อให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้แบบอันนั้นนำครับ
ดับแนวครับ สูตรดับแนว
เป้เมื่อวานนี่กับบุเป้
ปลาไม่ดับแนวครับ แต่คนจะดับแนวก่อนครับวันนี้
ครับเลือดออกนะครับ
ฟุตบอลบ่ดิ
ให้โต้ไปไหนลุงให้โต้กัน ไอ้บอยบอย โอ้เป็นซีโด พ่อพ่อเป็น
ครับ มาดูการตกเบ็ดของเซียนเติ้ลครับ
นี่ครับเป็นการปั้นนะครับปั้นให้พอดีประมาณ กำหนึ่งกำมือแล้วนะครับ ไม่น้อยมากเกินไปและไม่มากเกินไปนะครับ
โอ้ นี่ปลาดุกกูตัวนี้
ครับแผลในมือก็เป็นจาก หมักเบ็ดครับ หมักเบ็ดปักมือครับ
ปลาดุกรัสเซียปักครับเมื่อวานนี้ เนี่ยไปว่าลุง
อ๋ออีกป้ามันไม่อยู่หรอ
ไอ้พื้น
แน่นอนแน่นอน อย่าดับแนว
มาดูวิธีการ ตกเบ็ดของเซียนเติ้ลนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวครับวันนี้ เย็นๆผมจะสรุปให้ดูอีกครั้งครับ ว่าจะได้
เพราะเขาบ่มีตากแดด
ถึงสองตัวไหม
วันนี้ผมเตรียมกระสอบมาประมาณสามกระสอบนะครับ
ครับ
กระสอบปุ๋ยห้าสิบโลแต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่า
ครับ แต่ที่แน่ๆครับ
เพราะผมเพราะผมใช้มาเกี่ยวหญ้านะครับ
เอาซาเล้งมาแล้วครับ ที่แน่
ใส่ปลา
เอามาใส่ปลา
เพราะผม นี่ครับการตกนะครับ
โอ้เลยอีซี่ เลยอีซี่ชั่วโมงหมดตัวนี่
ฮอตเท่งบ่
เออ
ปิ้งลงไปแบบนี้นะครับ
ส้มตำพร้อมเกาเหลา
นี่ครับของเซียนเติ้ลโยนลงไปแล้ว
ส้มตำพร้อมเกาเหลาครับ
ปามะปามาลุมะลุมาสาธุพุทโธนะโมพุทธายะ
<laughs> ถึงขนาดเล่นของใส่เลยนะครับวันนี้ <laughs>
เยียดของได้
ว่าวันนี้คุณจะได้กี่ตัวครับ
อ๋อโตะ
ผมไม่คาดหวังมากครับ
อี
คุณคิดว่าคุณจะชนะไหมในการประลองกันครั้งนี้
ไม่ไม่ครับไม่
อ๋อต้อง
ผมมั่นใจประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
มันจะไม่ได้
โอ้
เพราะว่าถ้ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคู่ต่อสู้ก็อาจจะร้องไห้ได้ในทันที
เอ๊ะเฮ็ดอะไรกับก๋วยเตี๋ยวตำมะฮุ่ง
มีได้ได้ตำหุ่งตำหุ่งอย่างเดียวนะครับ
ตำมะฮุ่งสองผู้
ได้ก๋วยเตี๋ยวตำหุ่งครกเดียว
อ๋อเตอะมาน้อย
หกเดียวก็หกสิบบาทครับ
มาเลย ชิ้นเอาเลยชิ้นเอาเลยเอาโต๊ะชิ้นเอาเลย
เอานะครับ
ชิ้นเอาเลยชิ้นเบ็ดเอาเลย
มาดูตอนปลากินเบ็ดเลยนะครับ ตอนนี้โยนลงไปแล้วครับ ประมาณสองนาที